คุณเชื่อไหมว่า กองทัพมหึมา 25,000 นาย สามารถถูกทำลายลงได้ด้วยกองกำลังเพียงแค่ 2,000 นาย นี่ไม่ใช่ตำนานที่แต่งขึ้น แต่เป็นเหตุการณ์จริงที่เกิดขึ้นเมื่อกว่า 460 ปีก่อน ในยุทธการที่ถูกจารึกไว้ในประวัติศาสตร์ญี่ปุ่นว่า ยุทธการที่โอเกฮาซามะ วันนี้ผมจะพาคุณย้อนเวลากลับไปสู่ปี ค.ศ. 1560 ปีที่ลูกไก่ตัวเล็กๆ สังหารมังกรผู้ยิ่งใหญ่ และเปลี่ยนเส้นทางของทั้งประเทศตลอดกาล ญี่ปุ่นในศตวรรษที่ 16 ไม่ได้เป็นประเทศที่รวมเป็นหนึ่งเหมือนทุกวันนี้ แต่เป็นยุคที่ถูกเรียกว่าเซ็งโกกุ หรือยุคสงคราม บ้านเมืองแตกเป็นเสี่ยงๆ ไดเมียว หรือเจ้าเมืองต่างๆ ต่างพยายามรวบรวมกำลังเพื่อแย่งชิงตำแหน่งผู้ปกครองสูงสุดของแผ่นดิน หนึ่งในไดเมียวที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในเวลานั้นคือ Imagawa Yoshimoto เขาปกครองตระกูลอิมางาวะจากแคว้นซุรุงะ และถูกยกย่องว่าเป็นผู้นำที่ฉลาดหลักแหลม มีทั้งกำลังทหารที่มาก และความสัมพันธ์อันแน่นแฟ้นกับตระกูลอื่นๆ เป้าหมายของเขาไม่ใช่เพียงการรักษาแคว้นของตนเอง แต่คือเดินทัพขึ้นสู่เมืองหลวงเกียวโต เพื่อก้าวขึ้นสู่ตำแหน่งโชกุน ผู้ปกครองสูงสุดของญี่ปุ่น กองทัพของอิมางาวะในศึกครั้งนั้นใหญ่โตมหาศาล ประมาณการว่ามีกว่า 25,000 นาย ทั้ง Samurai ติดเกราะหรู พลหอก พลธนู และกองกำลังสนับสนุนอีกมากมาย เมื่อกองทัพเคลื่อนตัวก็เหมือนคลื่นยักษ์ถาโถมผ่านทุ่งนาและหมู่บ้าน ผู้คนในเส้นทางต่างหนีตายด้วยความหวาดกลัว ใครเห็นก็เชื่อว่าไม่มีสิ่งใดต้านทานอิมางาวะได้ แต่เส้นทางสู่เกียวโตมีด่านขวางเล็กๆ แคว้นที่ชื่อว่าโอวาริ โอวาริเป็นแคว้นเล็กจนแทบไม่มีใครให้ความสำคัญ และผู้ปกครองที่ยืนอยู่ตรงนั้นก็คือชายหนุ่มชื่อโอดะ โนบุนางะ ในเวลานั้นโนบุนางะไม่ได้ถูกมองว่าเป็นผู้นำที่จริงจัง เขามีชื่อเสียว่าเป็นไอ้บ้าแห่งโอวาริ ทำไมถึงได้ชื่อนี้ เพราะเขามักทำตัวประหลาด แต่งกายไม่เหมือนใคร บางครั้งก็ใส่ชุดประหลาดไปร่วมพิธี บางครั้งก็ทำเรื่องที่ไม่มีใครเข้าใจ คนในเมืองและแม้แต่ขุนนางบางคนยังหัวเราะเยาะว่าโนบุนางะเป็นเพียงลูกไก่ไร้เดียงสา แต่เบื้องหลังความแปลกประหลาดนั้น โนบุนางะคือคนที่มองเกมการเมืองได้ทะลุปรุโปร่ง เขาเข้าใจว่าถ้าเลือกสู้แบบตรงๆ แคว้นโอวาริจะไม่มีทางรอด แต่ถ้าใช้ไหวพริบและเดิมพันทั้งหมดในครั้งเดียว บางทีลูกไก่ก็อาจสังหารมังกรได้ คืนก่อนศึกสำคัญ โนบุนางะรวบรวมกำลังพลเพียง 2,000 ถึง 3,000 นาย ยืนอยู่หน้าแท่นบูชาในปราสาท เขาไม่ได้สวดมนต์ธรรมดา แต่กลับร่ายรำบทกวีอัตตซึโมริอันโด่งดัง เสียงเขาก้องไปในความมืด มนุษย์ 50 ปี ดุความฝันในชีวิตนี้ ไม่ต่างจากเงาและหมอก ไม่มีสิ่งใดจีรังยั่งยืน นั่นคือคำประกาศว่า เขาพร้อมจะยอมรับความตาย และพร้อมจะเดิมพันชีวิตของทุกคนเพื่อแคว้นโอวาริ ทหารที่เคยหวาดกลัว กลับเริ่มเชื่อมั่นว่าผู้นำของพวกเขาไม่ใช่แค่คนบ้า แต่คือผู้นำที่กล้าเผชิญหน้ากับชะตากรรม ในขณะเดียวกัน กองทัพอิมางาวะก็เพิ่งทำศึกเล็กๆชนะ พวกเขายึดป้อมชายแดนได้ และตั้งค่ายใหญ่ที่หุบเขา Okehazama ความเหน็ดเหนื่อยจากการเดินทัพไกลทำให้ทหารหลายพันผ่อนคลาย บางคนดื่มสาเก บางคนหลับใหล เสียงหัวเราะดังก้อง อิมางาวะเองก็ฉลองชัยไปพร้อมกับขุนพลของเขา ไม่มีใครคิดเลยว่าศัตรูที่เหลืออยู่เพียงแค่หลักพัน จะกล้าแม้แต่จะขยับตัว แต่นั่นแหละ คือหายนะที่กำลังจะมา โนบุนางะรู้ว่าไม่อาจบุกตรงๆได้ จึงใช้กลลวง ส่งข่าวไปว่าเขากำลังจะโจมตีค่ายเล็กของอิมางาวะอีกด้านหนึ่ง ทหารอิมางาวะบางส่วนถูกหลอก และเริ่มเคลื่อนกำลังออกไป ในขณะที่โนบุนางะจริงๆ กลับพากำลังเล็กของตนเดินอ้อมป่าทึบด้านหลังค่ายใหญ่ ฝนเริ่มโปรยลงมา ดินชื้นกลายเป็นโคลน ใบไม้สะบัดน้ำฝนกระเซ็นใส่ใบหน้า เสียงฝีเท้าและหายใจหนักๆคือสิ่งเดียวที่ได้ยิน พวกเขารอเพียงสัญญาณจากท้องฟ้า แล้วสัญญาณก็มาถึง พายุฝนฟ้าคะนองโหมกระหน่ำลงมาอย่างบ้าคลั่ง เสียงฝนหนักกลบทุกเคลื่อนไหว ฟ้าผ่าเหมือนกลองรบที่สวรรค์ส่งมาให้ โนบุนางะตะโกนเสียงดังเพียงคำเดียว ตอนนี้ กองทัพเล็ก 2,000 นายพุ่งตรงเข้าไปในค่ายใหญ่ที่กำลังไร้การประหวัง ทหารอิมางาวะที่กำลังพักผ่อนอยู่ในค่าย ตกใจจนตั้งตัวไม่ทัน ค่ายใหญ่กลายเป็นความโกลาหล โนบุนางะไม่ได้หวังจะชนะด้วยการสังหารทหารนับพัน เขามีเป้าหมายเดียวคือเกี้ยวของแม่ทัพใหญ่ Imagawa Yoshimoto การต่อสู้สั้น รวดเร็ว แต่ดุเดือด ในที่สุด อิมางาวะก็ถูกสังหารในค่ายของตนเอง หัวของแม่ทัพผู้ยิ่งใหญ่ถูกตัดออก และถูกชูขึ้นเป็นสัญลักษณ์แห่งชัยชนะ เมื่อกองทัพอิมางาวะรู้ว่าแม่ทัพของตนสิ้นชีวิต ทั้งกองทัพ 25,000 ก็แตกกระเจิงทันที โอวาริ รอดพ้นจากการทำลายล้าง จากไอ้บ้าแห่งโอวาริ โอดะโนบุนางะ กลายเป็นชื่อที่ญี่ปุ่นทั้งประเทศต้องจดจำ นี่คือจุดเริ่มต้นของตำนานนักรบผู้จะรวมญี่ปุ่นให้เป็นหนึ่ง ยุทธการโอเกฮาซามะ ไม่ใช่เพียงชัยชนะของกองทัพเล็กที่เอาชนะกองทัพใหญ่ แต่เป็นบทพิสูจน์ว่ากลยุทธ์และความเด็ดเดี่ยว สามารถเปลี่ยนชะตาประเทศได้ คุณคิดว่ายุทธวิธีของโนบุนางะยังสามารถใช้ได้ในโลกปัจจุบันหรือไม่ เมื่อคนตัวเล็กลุกขึ้นท้าทายอำนาจที่ใหญ่โตเกินไป ถ้าชอบเรื่องเล่าประวัติศาสตร์เข้มข้นแบบนี้ อย่าลืมกด Subscribe แล้วเจอกันในศึกหน้าครับ